เพชรพิบูลครับ92นิพัฒน์นิยมดี179ครับกวกครับ พุทธิเมธแก่กล้า98ศักดานครับ ศักดา แล้วก็64ปอนด์ครับ
เชิญครับเชิญครับ
คณิสอนลงได้หรือเปล่าบิ๊กตีนเนิน ไปแล้ว โอ้โห มาจากไหนกันบ้างล่ะนะเยอะแยะไปหมดเลยชื่อเสียงแรงในชื่อเสียงเรียงนามอะไรกันบ้างเยอะเหลือเกินโอ้โห ไปกันมาเป็นฝูงเลยทีเดียว อย่างนี้ไม่มาเป็นฝูงเขาเรียกไปกันเป็นโขลงครับ พวกเราเดินหน้าเข้าไปชมใกล้ๆระวังนะ
ที่หนึ่งมา
โดยเฉพาะ
ตัวแทนสุภัทรชัยเชิญครับตัวแทนธัญพงษ์เชิญครับ
โอ้โหโดยเฉพาะทีมงานช่างที่และแต่คนโตช่างโบป่ายุบใน โอ้โหเยอะทีเดียวนำมาเป็นอันดับที่หนึ่งทีเดียว เอา ยางเดิมด้วยนะน่ะ ระวังกันด้วยนะครับยางเดิมด้วย
ธัญพงศ์กับสุภัทรชัยเรียนเชิญครับพนักแข่งไปขี่อวตารต่อตัวแทนได้เจ้าของรถเรียนเชิญครับขาดอีก2อันดับ1กับ2ครับ
ไฟทอร์นาโดก็มาด้วยจากทีมงานชั้นไหนชุมแสงครับ ไอ้คันหลังๆเนี่ยมันขี่ไปไหนไม่ไหว 2,500 มึงขายไหมวะ ไอ้ข้างๆบอกให้ 3,000 ขายไหม เนี่ยแหละแพ้แล้วน่ะ 3,000 ไปเอา บวกไปอีก500ไป
น้ำมันเชิญท่านผู้มีเกียรติอีกหนึ่งท่านมอบรางวัลบนเวที
ถ้าขี่แบบนี้ ฝากซื้อส้มตำถุงนึงเว้ย วันนี้เราอยู่กันที่สนามบึงบ้านแก้วนะครับสท.แบงค์จัดให้อย่างสวยงามทีเดียวนะครับ ฝากกันไปด้วยแล้วมีผู้หลักผู้ใหญ่ของแสลงมากันมากมายทีเดียวนะครับให้การต้อนรับและให้การสนับสนุนเยอะแยะ ไม่ว่า API หมวกกันน็อกเลียวครับชำนาญโพคาครับ สนับสนุนกันไปมากมายทีเดียววันนี้เราถ่ายทอดสดทั่วประเทศช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงานถ่ายทอดสดและผู้จัดด้วย กล้องไลฟ์สดเตรียมไปที่หน้าเขตสตาร์ทด้วยครับ เก่งเก่ง เดี๋ยวไล่ที่หน้าจอแกแล้วกันนะทีละคันนะครับ ช่างเกียร์ดีกว่าช่างเกียร์ด้านหน้าเขตสตาร์ทด้วยนะครับช่างเกียร์
ช่างเกียร์เทวินกับตัวแทนจากโอซุกาเจ้าเกม
นี่เราก็แข่งกันอยู่เรื่อยๆนี่ก็เป็นยางเดิมๆยังสนุกสนานกันอยู่ครับ หลายรุ่นหลายรูปแบบทีเดียว เป็นสนามสุดท้ายของโอซุกะ RMC TikTok Shop ด้วยนะครับนี่
แล้วก็สำหรับรุ่นต่อไปบังลมอวตาร Super Open
ครับ
แจกเงินแสนแล้วครับ
รุ่นนี้ใช่ไหม
รุ่นหน้า
อ๋อรุ่นหน้านะ
เพราะว่าธัญพงศ์สุขเจริญมี 99 แต้ม ในขณะที่อัมพลมี 90 วัชระชนะมูลมี 82
หัวเชื้อสลายคราบ ABB นะครับของแท้ 100% ไม่ผสมสารโซดาไฟด้วย 1 ลิตรผสมได้
และ
25 ลิตรครับจากคุณจ้อนครับเชิญครับ
รุ่นนี้นะครับยางเดิมพักเท้าเดิมโรงงาน เดี๋ยวเราจะเรียนเชิญจากตัวแทนจากเอสตองนะครับให้เกียรติมอบรางวัลนะครับ
ครับเอสตองเดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นมามอบรางวัลด้วยนะครับ
นะครับจากเอสตอง
แล้วก็ ครับแล้วเดี๋ยวก็มี
ลูกชายตะเหี่ยวมาหน่อยไว้ที่3หรือที่4ไม่รู้พรมงคล